สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะฮะมารู้จักเจ้า รถไฟฟ้า อ่ารถไฟฟ้าแบบยืนขับเบื้องต้นนะครับผมสอนวิธีการขับขี่นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นความสูงเสาที่สี่เมตรนะครับความยาวงามประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะพามา ใช้ พามาบอกวิธีการขับเบื้องต้นนะฮะ อ่าตอนที่เราจะขึ้นไปนะฮะเราขึ้นไปเท้าเราก็จะเหยียบเบรก นี่เบรกนะครับ อันนี้จะเป็น limit switch ถ้าเราไม่เหยียบรถก็จะไม่ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะ อ่าก่อนขึ้นไปเราก็สตาร์ทนะฮะ เสร็จปุ๊บเราขึ้นไปเหยียบทั้งสองได้เลยครับ ทีนี้ก็จะมี control นะฮะ อันนี้จะเป็นลิฟต์นะครับยกนะฮะ ยกขึ้นลงนะครับ อ่าตัวที่สองนี่จะเป็นทิวนะครับผม หรือความหงายงานะฮะ ความหงายงาตัวที่สามจะเป็นตัวที่ ยืดออกไปนะฮะอย่างเงี้ย อ่า ยืดเสาออกไปนะครับ ตัวที่สี่สีฟ้านี่ก็จะเป็นเอาไว้ขับขี่นะฮะไว้ขับเดินหน้าถอยหลังนะฮะ อ่าบนตัวรถก็จะมี พวงมาลัยนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ นะฮะอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย แล้วก็จะมี เกจบอกแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเต่าอยู่นะครับผม อ่าชั่วโมงการทำงานอ่า อันนี้ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็เวลานะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Emergency ขับง่ายมากๆนะฮะก็ถ้าเกิดเราจะเดินหน้าเราก็สามารถ กดตัวนี้ไปได้เลยอ่ารถก็จะวิ่งค่อยๆเลื่อนไปนะ ยางยางนี่เป็นยาง non marking ไม่ทิ้งรอยนะครับผม เป็นยาง non marking ไม่ทิ้งรอยนะ ก็เดี๋ยวจะจอดนิดนึงนะพอดีอยู่คนเดียวแบบเรียวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพาลงไป ดูยางนะ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ในตัวรถนะฮะอยู่ในนี้นะฮะ อ่ายางเป็นยาง non marking สำหรับใช้ใน warehouse นะครับพื้นเรียบๆนะครับผม อ่าไม่มีฝุ่นไม่มีรอยล้อนะครับผม พอวันนี้ ถ้าอยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถ ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างหรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ธีรพัฒน์นะครับ ครับพอดีลูกค้ามาแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ